มาดูกันต่อเรื่องของสุขภาพนะคะคุณผู้ชมมูลนิธิสาธารณสุขแห่งชาติค่ะได้จับมือกรมสุขภาพจิตและสสสจัดประชุมค่ะมีการจัดทำแผนยกระดับสุขภาพจิตชุมชนท้องถิ่นที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยค่ะ มูลนิธิสาธารณสุขแห่งชาติร่วมกับกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสสภาองค์กรชุมชนเทศบาลเมืองวังสะพุงและองค์การบริหารส่วนตำบลวังสะพุงจัดกิจกรรมค่ะการประชุมจัดทำแผนยกระดับการประเมินดัชนีสุขภาพจิตชุมชนท้องถิ่นและอบรมพัฒนานักส่งเสริมสุขภาพจิตชุมชนภายใต้โครงการขยายผลการส่งเสริมและพัฒนาสุขภาพจิตตลอดช่วงชีวิตในชุมชนท้องถิ่นณห้องประชุมเทศบาลเมืองวังสะพุง จังหวัดเลยสำหรับการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะมีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนในการดูแลสุขภาพจิตของผู้สูงอายุและคนรอบข้างโดยมุ่งสร้างความรู้ความเข้าใจการเข้าถึงบริการและการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในชุมชนพร้อมพัฒนาศักยภาพแกนนำ ส่งเสริมเรื่องของสุขภาพจิตในชุมชนให้มีความรู้ความเข้าใจและความสามารถในการดำเนินโครงการการใช้เครื่องมืออย่างถูกต้องเพื่อประชาชนในทุกช่วงวัยในชุมชนท้องถิ่นได้รับการส่งเสริมและป้องกันเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาสุขภาพจิตได้อย่างเท่าเทียมรวมทั้งบูรณาการใช้ทรัพยากรในชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะซึ่งการประชุมครั้งนี้นะคะได้นำเสมาโมเดล สาม มาบูรณาการในแผนการดำเนินงานโดยใช้แนวคิดสร้างสุขลดทุกข์เสริมด้วยพลังบ้านวัดโรงเรียนเป็นกลไกสำคัญในการเชื่อมโยงครอบครัวศาสนสถานและสถานศึกษาเพื่อสร้างเครือข่ายดูแลสุขภาพจิตแบบองค์รวมและเสริมพลังการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในพื้นที่นั่นเองค่ะ